ฉันโง่คณิตศาสตร์จริงเหรอ ย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆกันที่เรียนนะคะ ก็จะแบ่งกันว่า เฮ้ย คนนี้ชอบไปทางสายวิทย์ อีกคนนึงเนี่ยชอบไปทางสายศิลป์ หลักๆเนี่ยก็จะแบ่งกันอยู่สองอย่างนี้ค่ะ ทางสายวิทย์เนี่ยก็จะเน้นไปทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ส่วนทางสายศิลป์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาษา หรือเป็นเรื่องทางสังคม แล้วมันจะมีวิชาที่ส่วนตัวเราเลยที่ไม่ถนัดมากๆ ก็คือเป็นวิชาคณิต จนถึงบางทีเราก็คิดเลยว่า เอ๊ะ หรือเราโง่คณิตศาสตร์หรือเปล่านะ พอเราย้อนคิดกลับไปอะค่ะ ไปจนถึงจุดหนึ่งลองเช็คดูว่า เอ๊ะ ทำไมว่า ทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้น คือมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ตอนที่เราสมัยเราเรียนมัธยมอะค่ะ มันจะเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนจะไปสอบ ขึ้นเข้าชั้นมัธยมมสี่นะคะ สอบจากมต้นขึ้นชั้นมปลายเนาะ แล้วพอดีวันนั้นเนี่ยเราต้องไปเอาพวกหลักฐานพวกใบเกรดนะคะ ก็ไปกันกับเพื่อนสนิทเลยคนนึง สมัยเรียนมัธยมด้วยกันเนาะ ก็มีครูประจำชั้นเราเดินมาพอดีเนี่ยเราต้องใช้เป็นเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นเรื่องอะไรของเขาด้วย เขาเดินมาเขาก็พูดกับเราว่า อย่างเธออะไม่ต้องไปสอบหรอก หัวก็ขี้เลื่อยลงขี้เลื่อยลงทุกวัน ไม่ผ่านหรอก เป็นอะไรแบบนี้อะค่ะ วันนั้นเราก็รู้สึกแย่มากเลยนะ เราเดินร้องไห้ เดินออกมาหน้าโรงเรียน นั่งรอรถเมล์กลับบ้าน ก็เจอครูคนอื่นอีกคนนึงด้วย ครูคนอื่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ เราไปสอบไม่ต้องรู้สึกแย่อะไร เราก็ไปพิสูจน์ตัวเองไง ว่าเออเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่วันนั้นก็คือแย่เลยนะคะ แบบกลับบ้านไป เจอพ่อกับแม่ก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แต่คุณครูก็โทรมาขอโทษนะตอนหลังอะค่ะ โทรมากับพ่อแม่เราว่าเออเขาทำไปเพราะเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เราไปเรียนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบว่าณตอนนั้นก็คือรู้สึกแย่ไปละ ก็คือไม่ได้อ่านหนังสือเลยเหมือนกันเวลาที่ไปสอบอะค่ะ ผลลัพธ์ก็ทุกคนคงเดาได้ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ผ่านไปเรียนโรงเรียนแบบว่าโรงเรียนประจำจังหวัดหรอกค่ะ ก็ยังอยู่โรงเรียนเดิม โดยที่หลังจากนั้นคุณครูคนที่เราเคยสนิทเคยเป็นคุณครูประจำชั้นเราสุดท้ายก็เหมือนแบบว่าเขาก็แบบ เหมือนออกห่างเราออกไปก็เหมือน ห่างๆกันไปอะไรแบบนี้ค่ะ จนกระทั่งเราเข้ามหาลัย ช่วงแรกๆยังเป็นอยู่นะคะ เรื่องแบบว่า ยังรู้สึกแย่กับคณิตศาสตร์อยู่ เพราะว่าครูคนนั้นที่พูดกับเราอะค่ะ เขาเป็นแบบว่าอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ เราก็เลยรู้สึกแย่อยู่บ้างเวลาที่เราจะต้องมาเจอวิชานี้ตอนที่อยู่มหาลัย แต่เราก็ผ่านไปได้นะ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกือบจะเป็นศพติด เอฟ อยู่นะคะ ตอนช่วงปีหนึ่ง แล้วพอช่วงมาช่วงปีหลังๆเนี่ย มันต้องมีวิชาที่แบบต้องใช้เลขในการคำนวณ ค่อนข้างหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่แต่ตอนนั้นโชคดีที่ว่ามีเพื่อนสนิทเนี่ยค่อนข้างเก่งคณิตศาสตร์เลย เขาก็ช่วยติวให้แบบว่าไปนอนอยู่ที่หอเพื่อนเลย พอตื่นมาตอนเช้า ก็ลืม ว่าคอแหลกมันทำยังไง เพื่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็สอนให้ซ้ำอีกทีค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเหมือนกันวิชานี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าแบบ คือ คือเพื่อนค่อนข้างทนกับเราได้พอสมควร แต่เพื่อนก็รู้สึกเหมือนจะกึ่งๆจะยอมแพ้แล้วเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไมทำไม่ได้ ก็สอนไปแล้วนี่นาอันนี้ เราก็มานั่งทำซ้ำๆอีกทีนึงค่ะ แล้วก็มาดูแบบว่าวิธีคิดของข้อที่แบบเราไม่ได้ว่าทำไมตรงนี้มันซับซ้อนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วิธีคิดโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างจะมีแบบแผนตายตัว ซึ่งเพื่อนเราคนนี้ก็เคยบอกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วมันเป็นอะไรที่แบบแผนตายตัวมากซะกว่าวิชาอื่นซะอีก เราก็เห็นตรงกันกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ นี่เลยคิดว่าแบบ คำพูดคนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ บางทีแบบว่าการที่เราพูดอะไร ไปอ่ะ มันอาจจะแบบว่า เอฟเฟกต์ผลในระยะยาว อย่างคำพูดที่เราฟังจากอาจารย์ที่ปรึกษาเราในวันนั้นน่ะ เราก็รู้สึกว่า เราเหมือนเป็นแบบ ขี้เลื่อยจริงๆอ่ะ เป็นมาแบบอย่างนี้มาหลายปี รู้สึกว่าตัวเองโง่มากเลยกับวิชานี้อะค่ะ จนมาตอนหลังเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย พอเราพยายามลองทำเนี่ย เราก็พอทำได้นี่นะ มันก็ไม่ได้แย่แบบนั้นนี่ มันอาจจะทำให้เราต้องระวังมากๆเลย ในการที่จะพูดอะไรต่อไป แล้วก็พยายามรักษาน้ำใจใจเขาใจเราอะค่ะ โลกใบนี้มันก็จะได้สดใสมากขึ้น สวัสดีวันพุธค่ะ